ไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปีละหลายหมื่นเผลอๆเป็นแสนคนนะเช็คกันด่วนเลยนะครับ สิบห้า ข้อที่คนไทยเราอาจจะทำอยู่ไม่รู้ตัวแล้วเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็ง เนื่องจากล่าสุดมีคุณแม่ของดาราดังสองท่านเพิ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งหมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยสิ่งนี้เป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งนั่นก็คือควันมลพิษทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า ควันธูปควันเทียน หรือยากันยุง หรือควันเผาไหม้ของใบไม้ ใครชอบเผาชอบสูบอะไร ลดได้ลดเลิกได้เลิกนะครับ อันที่สองครับดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำครับแอลกอฮอล์ดื่มนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ถ้าดื่มบ่อยๆมะเร็งชอบครับ อันที่สามครับคนที่อ้วนมากๆ ใครที่อ้วนลงพุงนะครับมีความสัมพันธ์ในการเกิดโรคมะเร็งมากขึ้นหลายชนิดเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับคนที่ติดน้ำหวานดื่มน้ำหวานตลอดเวลาจนเราอ้วน น้ำหวานเนี่ยโดยเฉพาะไซรัปน้ำเชื่อมน้ำแดงน้ำอัดลม หรือน้ำหวานต่างๆ ไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งตั้งแต่อึกแรก แต่มะเร็งครับกินน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานหลัก แล้วถ้าเกิดเรากินมากเกินไปมะเร็งชอบมากครับ อันที่ห้าครับใครที่ชอบกินพวกปิ้งย่างหรืออาหารลมควัน สิ่งเหล่านี้ครับมันมีสารก่อมะเร็งเรียกว่า พี เอ เอช แล้วก็ เอช ซี เอ มะเร็งชอบมากเลยครับทำให้เซลล์เรากลายพันธุ์เนื้อร้ายมา หก เนื้อแปรรูป ใครที่ชอบกินไส้กรอก ไส้อั่ว ลูกชิ้น หมูยอ แฮม โบโลน่า เปปเปอโรนี หรือฮอทดอก จัดเป็นสารก่อมะเร็งคลาสวันเลยนะครับเจ็ดวิตามิน ดี สาม ต่ำครับ วิตามิน ดี สาม เป็นวิตามินที่ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของเรา โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตหรือ natural killer cell ถ้าวิตามินดีเราต่ำกองทัพทหารของเราอ่อนแอครับ สู้กับมะเร็งสู้กับศัตรูไม่ได้ มะเร็งก็จะลุกลาม แล้วคนที่วิตามินดีต่ำมีการศึกษาพบว่าเป็นมะเร็งแล้วลุกลามแล้วมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่วิตามินดีอยู่ในเกณฑ์ สี่สิบ ถึงประมาณ แปดสิบ นาโนกรัม per มิลลิลิตรไปที่ไม่โดนแดดเลย หรือว่าหลายคนโดนก็ยังขาดอยู่นะครับ ดังนั้นลองตรวจวิตามินดีดูนะ แปดกินไขมันเลวเยอะแต่ไขมันดีกินน้อยครับ ไขมันเลวกินเยอะคือพวกของทอดครับ โดยเฉพาะของทอดซ้ำ กล้วยทอด ทุเรียนทอด หมูกรอบ ไข่เจียว ไข่ดาว เก้า ไขมันดีไม่พอนั่นก็คือกรดโอเมก้าสามครับ กรดไขมันดีโอเมก้าสามเนี่ยต้านอักเสบแล้วช่วยสู้มะเร็งได้หลายชนิดครับ แต่ไม่ได้รักษามะเร็งนะข้าวคนไทยเรากินผักน้อยมากครับ สั่งกะเพราหมูสับมาอย่างเงี้ยกะเพรานิดเดียว สั่งคะน้ามาคะน้าก็นิดเดียวนะครับ ผักกากใยนะฮะมันจะช่วยเพิ่มเชื้อดีในลำไส้เรา ถ้าลำไส้เราเชื้อดี เราจะสู้มะเร็งได้ดีขึ้น แล้วมะเร็งลำไส้กลัวคนที่มีเชื้อในลำไส้ที่ดีครับสิบใครเครียดเรื้อรังอันนี้มะเร็งชอบเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมะเร็งอยู่ อันดับหนึ่งเลยก็คือต้องบริหารความเครียดปล่อยวางครับ เราทำสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วที่เหลืออยู่ในมือคุณหมอครับ เชื่อว่าคุณหมอทุกท่านทำดีที่สุดเท่าที่ท่านทำได้แน่นอนฮะสิบเอ็ด นอนน้อย ใครที่นอนน้อยเนี่ย natural killer cell เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตจะอ่อนแอครับ แล้วมะเร็งจะดุแล้วก็ลุกลามมากฮะใครดูคลิปนี้ยังไม่นอน สิบสอง ติดหวาน คนไทยเราติดหวานครับ เครื่องดื่มทุกอย่างหวานหมดเลย จะกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใส่น้ำตาล จะกินอะไรก็ต้องมีความหวานติดเข้ามา อย่าลืมนะครับ มะเร็งกินน้ำตาลเป็นของหลักเลย อาหารลมควันหรือว่าเนื้อแปรรูปทุกชนิด บ้านเราก็จะมีพวกไส้อั่ว หมูยอ หรือว่า อะไรที่รมควันนะครับพวกนี้ก็เป็นสารก่อมะเร็งหมดเลย สิบสาม ถั่วลิสงครับ ถั่วลิสงเนี่ยถ้าเก็บไว้นานแล้วถ้ามันเก่านะครับ มันมีเชื้อราตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า A flavum แล้วมันมีสารพิษเรียกว่า aflatoxin นะครับทำให้เป็นมะเร็งตับโดยตรงครับ ดังนั้นถั่วลิสงเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ สิบสี่ ปลาดิบครับ โดยเฉพาะภาคอีสานเพื่อนๆเรานี่เองนะฮะ เพราะว่าชอบกินปลาดิบมันมีไข่พยาธิหนึ่งเรียกว่า Opisthorchis viverrini ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันชอบไปอุดกั้นทางเดินน้ำดีทำให้เกิดทางเดินน้ำดีอักเสบแล้วก็เป็นมะเร็งตับได้ครับ เอามะนาวมาราดปลาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ปลาสุกนะเพื่อนๆครับพยาธิไม่ตายนะจักจี้ท้ายกินผักผลไม้และถั่วธัญพืชเมล็ดอ่อนไม่พอครับ เลยได้กากใยไม่ถึงครับ คนที่กากใยน้อยนะครับมะเร็งเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อการเกิดเยอะขึ้นนะครับ ก็หมายความว่ากินผักกินกินผลไม้ กินถั่วเมล็ดอ่อนเนี่ยช่วยลดมะเร็งได้นะครับห้าข้อเพื่อนๆทำข้อไหนกันอยู่บ้างครับ